โอเคทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft ใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเวลาเดินเนี่ยเราจะต้องเดินให้ขึ้นแบบตรงเส้นทางที่เราทำดิ จะไปเดินขึ้นแบบต้องต่อยตรงเนี้ยมันไม่ได้ก็จะว่า <laughs> คือ part ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปนั่งแก้ mod นิดหน่อยนะครับมันจะมี mod บางตัวเนี่ยที่พี่เวลรู้สึกว่ามันน่าจะ bug แล้วก็อย่างหนึงก็คือแผนที่ของเราได้หายไปแล้วนะครับผม mod มันไม่ค่อยสมบูรณ์พี่เวฟก็เลยเอาออกไปเผื่อมันจะเป็นหนึ่งใน mod ที่ bug ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าตัวเกมเนี่ยยังมีการหลุดอยู่ผมก็จะไล่เอา mod ออกทีละตัวเนาะแล้วก็หาสาเหตุว่ามันหลุดเพราะ mod ตัวไหนเนี่ยเพราะว่ามันบางทีมัน error โอเคตอนนี้เนี่ยผมได้ไปลงเหมืองมาแล้วผมก็ได้สิ่งนี้ ผู้คุณอาจจะคิดว่าพี่เวฟครับ พี่เนี่ยเสกหรือเปล่าครับพี่ครับพี่หามาจากไหนผมหามาใต้เหมืองครับทุกคนผมสามารถหามาได้จากใต้เหมืองครับผมไปเจอที่ spawner ใช่ใต้บ้านเราตรงนี้เลยใช่ผมไปได้มาจาก spawner นั่นเองโอเคมาเดี๋ยวใน part นี้ผมได้ของมาเต็มเลยผมจะมาเอาเลเวลทุกคนคือผมไปหาแร่มารอไว้คือไม่รู้ดิแต่อยากได้เลเวลอะอยากได้เลเวลเลเวลแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะถ่านบ้านเราไปไหนหมดวะทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้ เฮ้ยนี่ไปลงเหมืองอย่างเดียวนี่กูไม่ได้เอาถ่านมาเลย น่าอยู่บ้านหลังเดิมเดี๋ยวไปดูก่อนดิบ้านหลังนู้นน่าจะมีถ่านเหลืออยู่เนาะไอเรื่องของ mod แผนที่อ่ะเราไม่มีปัญหาเลยทุกคนเพราะว่ายังไงเราก็จำพื้นที่เราได้ไงคือเราฉลาดไงแต่ที่ถามว่าทำไมถึงเขาออกไปก็เอ้าหรือว่ากูไปไอ้นั่นหมดแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวหรือว่ากูไปคาบลงเหมืองหมดแล้ววะเพราะว่าผมไปลงเหมืองมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแรกกูแบบเยอะตะลุมตุมโปะโอเคครับงั้นเราต้องไปหาถ่านก่อนไหมหรือยังไงปะคือเราต้องลงไปหาถ่านกันก่อนไหมเพราะตอนนี้ถ่านบ้านเราเอ้ยเราเอาลาวาลาวาเผาได้นี่หว่าลืมเลยงั้นเดี๋ยวเราจะเอาถังน้ำนะครับเอานี่มาครับเลย สัก3ถังไปแล้วก็ไปตักเอาลาวาจากตรงนู้นน่ะบอกว่าจะมีเหลือนะครับไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่าไปดูก่อนฮัลโหลลาวาสุดที่รักเหลือปะจ๊ะจ๊ะเอ ไม่มีเลยเวเนอร์ เอ้ยไปไหนหมดวะเดี๋ยวไม่มีเลยเหรอลาวากูหมดจริงจังมั้ยเนี่ยเดี๋ยวค่อยหามันก็ได้ว่าชิบหายหายากเหลือเกินเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำ pickaxe 9ช่องนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่าเราจะต้องไปหาเจ้า ABC คือวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะ craft ตัวนี้ให้ได้ทุกคนมันก็คือสิ่งนี้ครับสิ่งนี้คืออะไรมันคือที่ทำให้ iron golem ของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คือผมต้องการ craft ไอ้เจ้านี่นะครับผมมันจะเป็นอาวุธสังหารชิ้นดีของเราเลยแล้วก็ไอ้ชิ้นเนี้ยก็ต้องการ craft เหมือนกันเป็นรีโมทไอ้รีโมทอันนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราควบคุม iron golem ได้แบบอย่างง่ายใช่แล้วเราจะมีลูกสมุนตลอดกาลเว้ยแต่ว่ามันต้องใช้ emerald เนาะเป็นส่วนหลักอ่ะ โอเคเอาแร่ไปเผากันแล้วกัน ขอเผากันแล้วกันนะครับแล้วก็เอาถ่านอยู่ในนี้นี่ว่าหาตั้งนานโอเคเผาไปครับเผาไปครับแล้วก็รอครับรอเอ้ยในนี้ป่าวะ อู้ กูไม่เห็นโถ่อันนี้มา เผาไปครับผมครับอันนี้ก็เผาไปครับแล้วก็จะมีเป็น ทองด้วยนะครับเผาไปครับสุดยอดนะฮะเดี๋ยวได้เหล็กไว้ในนี้ ของที่ยังไม่ได้ใช้เอาไว้ในนี้ก่อนที่เหลือแล้วก็เก็บเอ้ยในนี้ป่าวะอ๋อในนี้เอาไว้เก็บอ้อยเนี่ยวะ โทษทีโอเคมาเดี๋ยวเราจะ craft เลยแล้วกันเนาะเป็นแบบ pickaxe 9x9 ที่เป็น diamond แล้วเราก็จะเอาไป enchant ด้วยแล้วก็ตอนที่เราไป enchant เนี่ยเราก็จะมาลุ้นกันนะว่ากูจะหลุดไหม <laughs> คือกูระแวงไอ้หลุดอย่างเดียวแต่เกมในตอนเนี้ย แต่ว่าเอาไว้แผนที่ออกไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังจะหลุดอยู่ไหมนะเอานี่อย่างหนึ่งผมลง mod สวรรค์เข้ามาเพิ่มด้วยนะทุกคนคือเราสามารถทำประตูสวรรค์เพื่อไปที่สวรรค์ได้เว้ยคือถามว่าทำไมผมถึงทำ mod นี้หรือว่าลง mod นี้มาเพราะว่าผมอยากจะเอา iron golem อะไปซัดกับไอ้บอสที่อยู่ใน map นี้ไงเรา และอีกอย่างหนึ่งนะครับ mod สวรรค์เนี่ยมันจะมีเฉพาะเวอร์ชัน 1.2.1.12 1.12.2 เท่านั้นแต่ตอนนี้วันที่ 26 มันเพิ่งอัปเดต 1.19.4 เข้ามาครับ ซึ่งผมได้เล่นเป็นคนแรกๆมั้งของเวอร์ชันใหม่นะ <laughs> โอเคเราได้ของแล้วแล้วที่เหลือเราแค่รอให้นี่มันเผาจนเอ้ยเอา อุ้ย29 29แล้ว29แล้วอุ้ยเอ้ยเอามากูไล่ดึงเลย ได้อุ้ย <laughs> ไอ้น้องมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะที่เราจะเลเวล30มีเหล็กตรงไหนที่ยังไม่ได้เผาไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้เผาเนาะแล้วก็มีเหล็กไหม เหล็กที่ยังไม่ได้เผาในนี้เหมือนจะไม่มีป่ะ โอเคช่างมันละกันส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็เหล็กเราได้ใช้เยอะเพราะเราจะทำ iron golem เป็นฐานรับจ้างเพราะฉะนั้นเรารอกันครับรอ อ่ะมันเผาเร็วจังวะเผาเผาช่วยกันเผาช่วยกันไว้ เผาช่วยกันด้วยเลเวล รอเอาเลเวลอย่างสบายใจไหนดูซิว่ามันไปถึงไหนแล้วนี่ครับได้เลเวลมานิดหน่อย ได้เลเวลมาอีกนิดหน่อยแล้วก็นี่นิดหน่อยทำไมมันได้น้อยจังวะ โอ้ยปกตินี่ไง นี่ไง30ไหม30เลเวลขอขึ้นไปนอนก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้เริ่มแบบเริ่มมืดแล้วขอนอนแบบเอาเรี่ยวแรง เดี๋ยวเราจะไป enchant นะครับเจ้าสิ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของไปที่หมู่บ้านมีซีเพราะตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเอาอ้อยไปแลกเพื่อเอา emerald มา craft เป็นไอ้เจ้าใบเขียวๆอ่ะผมจะทำไอ้ใบเขียวๆนั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นไปครับไปเรา enchant กันดูก่อนไหนดูซิว่าจะได้อะไรปั๊บกูหลุดเอายังไว้เชี่ยเฮ้ยกูไม่ได้เอา lapis มา ลืมเอา lapis เอา lapis ก่อนได้แล้วไป lapis เมื่อกี้โทษทีพอดีผิดพลาดเราได้ lapis มาแล้วเดี๋ยวเราจะลอยชัดขอร้องเลยอย่าหลุดเลยนะมันอาจจะแบบหลุดเพราะ mod แผนที่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่มันหลุดไป ฟับปั๊บปั๊บปั๊บประสิทธิภาพ4คงทน3โชคลาภ3เชี่ย โอ้ กูรวยแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยของก็โกงเลยเดี๋ยวเรา ล่าวัวไหมอ่ะเดี๋ยวเคลียร์วัวสักเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้วัวนะครับผมเอาหนังเขาไป craft เป็นที่แรกกับ NPC อ่ะเอาไปลูกเอาไปเอาไปพอดีว่าเราต้องการ emerald ลูกเอ้ย เอาเลเวลไปเลเวลไป อ่ะพอให้อาหารเสร็จแล้วมา ต่อไปก็พิธีประหาร กูอยากจะมีเนี่ยอยากจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะฉกชิงอ่ะเราควรที่จะหาฉกชิงไว้ด้วยนะ7อัน เอาไปสัก9ได้ไหม9 9 9โอเคสวยครับปะได้แล้วโอ้โหพวกบ้านเหล่านี้เราต้องทำทางขึ้นสัก 3-4 ทางแล้วมั้งเนี่ยฮะเวลาเดินขึ้นเดินลงนี่แบบมันดูไอ้นี่มากเลย โอเคเราได้อันนี้มาแล้วครับแล้วก็ใช้อ้อยนิดหน่อยอ้อยที่บ้านเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ให้หมดนะฮะเอานี่มาโรยครับเอาอ้อยมาครับครับแล้วก็ครับนี่เป็น9อันเราจะได้อันนี้มา3แล้วก็เราก็จะเอานี้เนี่ยมาครับเป็นนี้ต่อปุ๊บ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 ปั๊บ60อันพอแล้วก็ครับนี้3เก็บที่เหลือไว้เอาอ้อยมาพร้อมแลก พร้อมแลกแล้วเอานี่แบบแล้วก็แบบ เราจะไปที่หมู่บ้าน NPC แล้วก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับเราจะล่า Ender Pearl คือผมต้องการไอ้เจ้าสิ่งเนี้ย นี่ไอ้ตัวนี้เลยคืออันเนี้ยผมต้องการไหมคือผมต้องการมันจริงๆผมต้องการที่ craft ใช้ทองแดงแล้วก็ redstone นิดหน่อยแล้วก็จะเป็นEnder Pearl Ender Pearl เนี่ยใช้ประมาณ4เม็ดถามว่าเยอะไหมผมว่าเยอะอยู่นะ4เม็ดอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะเพราะว่าไอ Enderman มันก็ไม่ได้ drop 100% นะแต่กูก็จะทำให้ได้ไปแลกของ NPC ดีกว่าสวัสดี NPC ทั้งหลายเรามีอาชีพใหม่มาให้พวกนายทำนะเพื่อนนะ นี่แหละครับนี่แหละครับเอาไปเอ้ยหน้าตาเคร่งเครียดกันนะเราอะเอาไปเอาไปมีอาชีพ แรกครับ Emerald Emerald ตัวเดียวพอแล้วมั้งนะ โอ้ Emerald โอ้ Emerald 9อันแล้วเราสามารถ craft ไอ้นี่เนี่ยได้เท่าไหร่วะใช้2มี9 craft ได้3ตัว โอเคเพื่อนลาก่อนเราต้องการแค่นี้เอ้ยมันมีอะไรวะมีหีบกับกระดาษนิดหน่อยที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็เหล็กแล้วก็ เรามีเยอะอยู่แล้วเราไม่ซีเรียสหรอกไป กลับบ้านเดี๋ยวเราได้ของดีแล้ว <laughs> รอตอนเนี้ยรอให้มันมืดไม่รู้จะมืดตอนไหนเนี่ยระหว่างที่เรารอด้วยรอให้มันมืดอ่ะผมว่าเราไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์แล้วสร้างสรรค์กูนี่ไหม <laughs> ตอนนี้บ้านเรามันดูไม่มีอะไรเลยกูว่ากูทำแปลงไอ้นี่ก่อนดีกว่ามันเนี่ย emerald อุ้ยเรามี10เม็ดแล้วว่ะเชี่ยในนี้เก็บข้าวสาลีอ่ะเก็บของไว้ก่อนนะครับของอะไรที่ยังไม่ได้ใช้ผมว่าเราไปทำอยากจะได้ผมตอนนี้ผมอยากจะได้ของที่มันดีๆหน่อยอ่ะเราอยากจะได้แปลงอาหารแล้วกันนั่นก็คือมันฝรั่ง จำได้ว่าเรามีมันฝรั่งอยู่ในนี้ใช่ไหมนี่9อันแล้วกูมีกระดูกไหม มีอยู่3แล้วในนี้ไม่มีแล้วในนี้ล่ะ มี27ที่เป็นผงแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำดีกว่าเนาะเราทำฟาร์มไหมเราเคลียร์พื้นที่ก่อนไหมแล้วตอนนี้เรามี pickaxe อันนี้แล้วแต่เรายังไม่มีไอ้ขุดดินน่ะเลเวลเราก็28ถ้าเกิดว่าเราได้ที่ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ มันต้องรวดเร็วและจู๊จ๊าดกว่านี้มากๆแน่ๆเลยว่ะ อ่ะผม craft ไปรอเลยแล้วกันเราน่าจะสามารถทำได้อยู่แล้วครับเอาไม้มาสักกองหนึ่งแล้วก็ craft ไปเลย ขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้วก็ใช้นี้ครับ9อัน 9 อันแบมแล้วก็ craft ขึ้นมา แมวนี่9อันเรียบร้อยเป็นแบบ3 item 1 2อ่ะขวาเอาขวานไม่มี 2 2 2เนี่ยผมอยากจะเคลียร์ตรงนี้มันกลายเป็นฟาร์มผักอะไกลๆหน่อยผมไม่อยากไว้ใกล้บ้านเว้ยแล้วก็แปลงอ้อยเดี๋ยวผมขยับไปตรงนู้นต้นไม้ตรงนู้นอะไอ้ตรงนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเราก็จะใช้แค่อันนี้แล้วก็อันนี้ที่เหลือเราก็จะเอาเนินตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนกลางคืนนี่ผมตอนนี้ขอนั่งเก็บ item แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันสะอาดก่อน Let's go เคลียร์ไปได้ก็แค่นี้แหละทุกคนนี่แหละมันก็มืดแล้วแล้วเดี๋ยวเราพร้อมที่จะออกไปตะลุยล่า Enderman <laughs> คือกูไม่ได้กลัวหรอกไอ้ Enderman อ่ะกูกลัว monster ตัวอื่นที่มันจะทำให้เราน่ารำคาญมากกว่า โอเคครับสิ่งที่เราจะต้องไปล่า Enderman นะครับมีดาบนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเรือครับผมสัก2ลำแล้วกันเอาไว้เผื่อเฮ้ย แหมพูดถึงปุ๊บมาเลย <laughs> drop 2อันไปลูกไป โชว์ดิไป2อันโชว์ดิไป ตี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  กูขอตั้งเยอะ drop ให้กูคือ0โอเคครับไม่เป็นไรฮะต่อให้มันจะ drop 0แล้วก็ไปหาตัวต่อไป <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอจดก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มี mod แผนที่แล้วเพราะฉะนั้นอันตรายมากถ้าเกิดว่ากูไปไกลๆแล้วแบบหลงอ่ะกลับบ้านไม่ถูกต้องจากจะฆ่าตัวตายโอเคเดี๋ยวเรามาเดินหา Enderman กันดีกว่าผมต้องการทั้งหมด4ป่ะ4อันไหม น่าจะ4นะผมจำไม่ได้ป่ะสิ่งที่ต้องใช้อ๋อ3อัน3อันไม่ได้4ทุกคนสิ่งที่ต้องใช้ของเรามีแค่3เพราะฉะนั้นเราต้องการ Ender Pearl แค่3ก้อนเท่านั้นโอเค ไปเดินหาดีกว่าต้องได้แล้วงานเนี้ยบริเวณที่เราอยู่นี่น่าจะหาไอ Enderman ง่ายเนาะ เอาไม่ได้ <laughs> เอ้ยนั่งด้วยอะไรสเกล ยิงเข้าเราใส่ชุดแบบ diamond เอ้ยเดี๋ยวนะ แบบนี้เราก็ตีพวกมัน แล้วเราก็ได้เลเวลไป enchant ของด้วยเลย ก็แจ่มเอามาได้ ไม่ drop แค่ Ender Pearl กูต้องการที่จะกูเริ่มอยากจะ enchant ดาบแล้วล่ะทุกคนเพราะผมรู้สึกว่าดาบที่เรามีอยู่มันดูแบบต้องต่อยอะ มันดูกากมากเลยผมอยากจะ enchant ดาบแล้วว่ะอยากได้มันแบบฉกชิงอย่างเงี้ยแล้วดูดิไอกองทัพพวกนี้ก็แบบวิ่งไล่ตามเราแบบไม่หยุดเลยไม่เป็นไรฮะเราจะหาไปให้ได้คืนนี้เราต้องได้ Ender Pearl 3 ลูกถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะทุกคนผมว่าการหา Enderman ตัวหนึ่งนี่มันก็ยากนะ ใช่อันนี้กูเดินมาไกลแล้วนะกูยังไม่เจอเลย <laughs> เฮ้ยดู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 อยู่ในป่าอยู่ในป่าอ้อยเดี๋ยวฆ่าก่อน เอาเลเวลมาน้องโอ้โหวิ่งตั้งนานกูจะเจอแล้วไม่รู้ว่าจะ drop ด้วยหรือเปล่านะไอตัวที่เจอเนี่ย drop เถอะเพื่อนขอร้องขอร้องขอร้องต้องเข้ามาดูดีๆแล้วก็ฟับวาง1 2 3 4 drop ไปแล้วเก็บไว้ดีๆก่อนเผื่อปลา <laughs> drop แบบยังยากเลยชิบหายคือผมฆ่าไปหลายตัวอยู่นะแล้วแบบมันกว่าจะได้แต่ละตัวแล้วแบบดูดิ ด้วยตัวที่เกิดแบบมาก่อกวนเราดิทุกคนมีแต่ตัวแบบโง่ๆอย่างเงี้ยกูอยากจะเลเวลมากกว่านี้ เดี๋ยวกูเจอ enchant ของดีๆมาตบพวกมึงเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเจออีกตัวแล้วทุกคนเราจะมองหน้าเขาไปเลยฮะ มา มึงเข้ามาเอาเนี่ยกูเรียกอีกตัวครับกูได้เรียกมึงเพื่อน กูจะเช้าแล้ว no drop มา โอ้ยอีกอันหนึ่งขออีกตัวได้ไหมอ่ะมันจะเช้าแล้วขออีกตัวได้ไหมอ่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะเช้าแล้วทุกคนกูเดินไปเดินมาเอ้ย Enderman ตัวสุดท้ายเพื่อนอะโหล กูไม่ได้แล้วแท้ๆเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยอยู่ดูกูเจอแล้ว2ตัวกูเจอแล้ว2ตัว2ตัวอยู่นู่นมันต้อง drop ขอตัวหนึ่งมีน้องๆอาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่ไปหาในนรกกูไม่ชอบ <laughs> กูไม่ชอบไม่ต้องมาพิมพ์นะกูขอร้อง คือผมคือคนเราอ่ะ เอาโง่ว่ะ อย่า creeper นะ แล้วมึงไปนั่งกับเขาทำไมล่ะนะมึงรู้ไหมว่ามึงคือตัวอันตราย ฮะ มึงรู้ตัวบ้างไหมว่าตัวมึงมันno แป๊บนึงว่าเราเอามาจับตัวนี้ไว้รอด้วยครับไม่งั้นมันหายไปแน่ๆ ขอ มากูมาเคลียร์ตัวนี้ต่อ <laughs> เสียงอะไรโอ้ตรงนู้นก็มีกูจ้องหน้าเลยจ้องหน้าไม่ได้อ่ะโอเคช่างมันมันส่งเอ้ยจ้องหน้าได้ปะวะไอ้ได้ ตัวนี้ได้ครับโอเคเพื่อนมาเลยขอ drop ขอ drop drop มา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  drop พอละกูสบายใจละไอ้ creeper ตัวนั้นมึงอยากระเบิดมึงระเบิดไปเลยโอเคครับ4ลูกไม่เห็น drop ดีพอได้ครบปุ๊บ drop ดีเลย อ่ะทุบครับถอยออกมา อย่านะอย่า drop จ้า drop ดีมากเลยพอกูได้ครบแล้ว drop ดีเอ้ยห่านไอ้ชิบหาย นี่แหละครับกลไกของเกม กวนตีน ของพวกนี้เอานี่มาเอาของสำคัญมาไว้ในนี้ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ตัวนี้ก่อนก็ได้ยังไม่ได้ใช้หรอกโอเคป้าเดี๋ยวเราจะไป enchant ดาบของเราก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft iron golem ที่โคตรโหดเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบดูว่ามันโหดยังไงแต่ตอนนี้เอา lapis ไป enchant ดาบก่อนได้ไหมนี่ได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ต้องใช้บล็อกทองแดงบล็อกทองแดง2เหรอบล็อกทองแดงเอาทองแดงมา craft ก่อนนี่ครับเป็นอะไรที่เอาไว้อัพ iron golem โอเคแล้วก็เป็นขั้นหนึ่งโอ้โหใช้ emerald เชี่ยโคตรแพง โอ้แพงเกินแล้วก็เอาอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้อะแต่เราสามารถ craft ปืนได้ไหมโอ้โหใช้เป็นแท่ง netherite ทุกคนแพงมากเอานี่ก่อนได้ไหมเหล็กเอาบล็อกไม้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  เอานี่ไปแล้วก็ใช้นี่ล้อมรอบโอเคแล้วก็ขวานได้ไหมขวานนี่ damage เท่าไหร่26ดาบ22ถ้าเป็นขวานอย่างเช่นขวาน diamond ล่ะหรือว่าเป็นอันนี้เป็นลูกตุ้มนะครับก็น่านี่แรงหน่อยอันนี้ขวาน38อันนี้อ่ะ32ขวานนี่แรงอะขวานนี่โอเคเลยผมว่าเอา diamond มาลอง craft ก็ไม่เสียหายนะครับ diamond 2แล้วก็เหมือนจะมีไม้ด้วยใช่ไหม craft ได้ยังอะครับเนี่ยขวาน damage 38 craft มา นี่ดูมึงดูกูถือแล้วเดิน โคตรช้ามัน slow motion มากเรายังไม่ได้ต้องการอันนั้นครับเอานี้มา redstone ธรรมดาโอเคแล้วก็ปุ่มอันนี้นี่ผม craft เอาไว้รอเฉยๆนะอ่ะ craft มาเลยก็ได้สร้างนี่มา ก็ได้แล้ว ไปถึงเวลาแล้วทุกคนที่ทุกคนจะได้เห็น iron golem ที่สุดยอดแบบมากๆเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างดีกว่า บอกเลยว่าโกงมากโกงแบบโกงมากเราจะสร้าง iron golem ขึ้นมาแล้วนี่คือ iron golem ของเรา ดูหน้าตาเขาซะก่อนข้าจะมอบพลังสุดแข็งแกร่งให้กับเจ้า iron golem เอาไป นี่ หน้าตาเจ้ากลับมาดีเหมือนเดิมโอเคแล้วข้าก็จะมอบ item ชิ้นนี้กับเจ้าข้าจะ up เจ้าตีใส่ชุดเกราะ <laughs> แล้วข้าก็จะมอบโล่ให้กับเจ้าพร้อมกับขวานอยู่ไหนขวานให้กับเจ้านี่ แล้วเจ้าทำไมต้องเดินหนีข้าด้วยเดี๋ยว ข้าจะเอานี่ขวานใส่เจ้านี่ครับคือเราคลิกขวาเสร็จเพื่ออะไรตอนนี้เนี่ย iron golem เนี่ยเขาจะเดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรา craft item ชิ้นนี้เดี๋ยวผมให้ดู item ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น item ที่เราเนี่ยสามารถให้ iron golem เนี่ยเขาอยู่นิ่งๆได้เขาจะอยู่นิ่งเว้ยส่วน item นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ iron golem อยู่นิ่งนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นี่น่าจะเอาไว้ใส่ให้ iron golem น่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้ววิธีการใช้ iron golem ใช้ยังไงนะครับก็สิ่งแรกเลยคือเราอันนี้ผมเปิดโหมดให้เขาเดินเนาะเขาจะเดินลาดตระเวนไปเรื่อยๆนะครับแต่ no เราจะไม่ใช้แบบนั้นผมต้องไปหาพื้นที่สักที่หนึ่งไว้แต่ไอ้รีโมทนี่เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปแล้วเราเจอ monster หรือว่าตัวอะไรก็ตามเราจะคลิกขวา Iron Golem ก็จะ warp มาช่วยเราได้ เดี๋ยวเราจะไปในเหมืองดีกว่าว่าเราไปในเหมืองด้วยครับเนี่ยมันจะมีเหมืองที่ผมลงไปอยู่เดี๋ยวเราจะเอา Iron Golem ลงไปโจมตีมันดู ลองหาพื้นที่เลยหาพื้นที่เลยคือในซีรีส์นี้เนี่ยเอาหลักๆเลยว่าผมอยากจะเนี่ยคือผมลง mod บอสมาเว้ยมันจะเป็นบอสนี่บอสของโลกสวรรค์แล้วก็จะมีบอสของนรกนะครับผมที่ผมอัปเกรดเข้ามาก็คือเพิ่มบอสเข้ามาผมจะเอา Iron Golem นี่แหละไปฆ่าทุกตัว คือ Iron Golem เนี่ยเอาตัว mod เนี้ยมันโกงมากมันเก่งแบบตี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 คือแบบเชื่อมันโกงจริงโอเคเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ดีกว่าพื้นที่จะมีตรงไหนว่าต้องหาครับเพราะเหมือนตัวนี้ผมไปมาเยอะมันใหญ่มากชิบหายแล้วว่ะทุกคนเหมือนตอนนี้ความรู้สึกว่ากูจะหลงอยู่ในเหมืองที่ตัวเองเคยลง <laughs> คือมันเยอะจริงเว้ยตรงเหมืองตรงนี้ที่ผมลงอ่ะ เนี่ยดูนี่มันไม่มีอะไรเลย กูไปตรงไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วกูหลง <laughs> ไม่เป็นไรครับต่อให้เราจะหลงเนี่ยกูก็สามารถขุดขึ้นได้อยู่ดีแต่เลยเหมืองใหญ่ตอนนั้นที่กูไปลงมันอยู่ตรงไหนวะหรือมันอยู่ข้างล่างวะไม่ใช่ เดี๋ยวขอเดินหาก่อนแล้วกันนะเหมือนตอนนี้ผมจะหลงแล้วอะ ชิบหายแล้วมาช่างมันแล้วกันทุกคนต่อให้มันจะหลงเราก็จะขุดหามันต่อไป ผมไม่สนหรอกเพราะว่าผมจำได้ว่าบริเวณนี้มันมีเหมืองอยู่เว้ยแล้วถ้าเกิดว่า bedrock อ่ะผมจะขุดตรงไปแล้วกันเนาะอ้าวชิบหายแล้วกูเอา redstone มาได้ไหม <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราขุดหาบริเวณเหมืองกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้มันมืดมากเลยมองอะไรไม่เห็นเลยจ้าโอเคทุกคนตอนนี้เหมือนว่าเราจะมาโผล่ในเหมืองแล้วนะครับแต่ว่าสกิลอ๋อ ในเหมืองมันเหมือนจะดูมืดจนเกินไปเนาะ มันมืดเกินอ่ะผมไม่ได้เอา redstone ลงมาด้วยอ่ะชิบหายแล้วอันนี้ทิ้งไปมาแล้วโอ้ยซอมบี้ เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เหรอ ลูกชายพ่อออกไปจัดการมันเอา นั่นแหละ นั่นแหละลูกชายพ่อไปจัดการมันมันอยู่ตรงนั้น มึงมาดิกูปาไปก่อนเฮ้ยลูกชายพ่อฆ่ามันฆ่ามันนั่นแหละฆ่ามัน โคตรโกง โคตรโกง Iron Golem ตัวนี้ แล้วดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาส่องเลือดของเขาเนี่ย90มีเกราะอีก15 damage 32แรงมากคือฟันทีเดียวยังไงก็กระจุยอ่ะนี่แหละครับคือความแข็งแกร่งของเจ้า Iron Golem ตัวนี้ของเรา ไม่ผิดหวังจริงๆ ทุกคนยังไงก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมทุกคนมากผมได้รับชมเนี่ยเดี๋ยวใน part หน้าเราจะเอา Iron Golem ตัวนี้มากระจายเผ่าพันธุ์ใช่แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะสร้าง Iron Golem ตัวนี้แล้วก็ใส่ปืนให้มันแล้วก็ให้มันยืนล้อมรอบหมู่บ้านเราไว้เลยแค่นี้ก็สุดโหดแล้วโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะเดี๋ยว part หน้าเราอาจจะเอา Iron Golem ไปไล่ล่า monster ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะ แบบไล่ฟันไล่ฟันเนี้ยคือแบบถือโล่มีขวานอ่ะโคตรแจ่มอ่ะ ชอบอ่ะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปสวัสดีครับผมไปแล้วฮะ <sighs> ความภูมิใจ